One, two, three.
เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกมมันครับ ในเซิร์ฟเวอร์ Mineplex ในรูปเกมที่มีชื่อว่า Hunger Game นะฮะแล้วก็ผมก็นนท์นะครับโอเคไม่เอากล่อง ไม่เอากล่อง ไม่เอากล่อง บอกเลยนะผมเป็นคนที่แบบ เล่น Hunger Game ไม่เก่งนะก็ จะมาว่าผมก็แล้วกัน วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ย วิ่ง หาอาวุธก่อนเนี่ย อาวุธ อาวุธสุ วิ่งแป๊บ เออว่ะ อ้าวเจอกล่องพอดี โอ้โห มีทางลงดีๆเราไม่ลงกัน เราเลือกที่จะลงอัตโนมัติอเนกประสงค์ โอเคเปิดมาแล้วก็ได้ของดี โอเคกล่อง มีคน TNT อันตรายโคตรพ่อโคตรแม่ไอ้ TNT โอ้ย บอกแล้วนะครับเรามีทางลงดีๆเราไม่ลงกัน เราลงป่าเถื่อน ไม่มีกล่อง ช่างมันไม่เป็นไร นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ก็รู้นะไปกดไลค์สักหน่อยนะ โอเคก็เก่งทิ้งไปเก็บมาอย่างเงี้ย ปาบอกคอแต่งปาบอกคอแต่ง ยังไม่คิวใครเลย ไล่คิวก่อนแถวนี้มันต้องมีแหละ วิ่งวิ่งนู่นไงใช่เปล่าวะ ไม่ใช่ คนเหลือตั้งอีก11คน โอเค โอเควิ่งมา โอเค คนต้องอยู่แถวๆนี้แหละ ไม่รอดหรอก รู้ไหมใครไม่รอด ผมนี่แหละไม่รอด นี่ไม่มี จุดนี้เป็นจุด ที่กล่องมันดีแล้วไม่ใช่วะโอ้วอเดอร์มาแล้วเว้ย เฮ้ยจริงดิ ไม่มีคนมาจริงดิ โอ้ ดูชุดดิ ดูของดิ โอ้ผิด โอ้โด โอเค โอเค มา มาเอ้ยมากัด โอ้ยตีกันยังวะ ใจเย็นๆเฮ้ยหมา เหี้ยหมา โอ้โห ตายเลยนะก็ เฮ้ย โดนหมากัดตายหรือเปล่านะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ